เปิดตัวตนและชีวิตยากๆของห้านางเอกแห่งดวงใจเทวพรหมเหล่าตัวละครที่มีแม่เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิต ทั้งในทางที่สุขและเศร้า ซึ่งลออจันทร์เป็นตัวเรื่องเปิดจักรวาลของดวงใจเทวพรหมที่เราอาจพูดได้เลยค่ะว่าเธอนั้นเป็นนางเอกที่จะดูแข็งแกร่งและยืนได้ด้วยตัวเองไม่ง้อผู้ชายมากที่สุด แต่เธอกลับน่าเห็นใจสุดๆ ด้วยภูมิหลังครอบครัวที่ทำให้เธอนั้นต้องแสวงหาครอบครัวที่อบอุ่นมาตลอดทั้งชีวิตในตอนนี้ค่ะ ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครชุดจากทางช่องสามที่หลายคนรัก และทำให้หลายคนไทยพร้อมใจกันกลับมาติดละครไทยกันอย่างงอมแงมอีกครั้งอย่างดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่เคยสร้างความประทับใจมาแล้วเส้นเรื่องห้าแก๊งของคุณชายแห่งวังจุฑาเทพ ซึ่งในดวงใจเทวพรหมจะดำเนินโดยเรื่องที่เน้นไปเรื่องราวของชีวิตห้านางเอกหรือสาวๆรุ่นลูกจากบ้านเทวพรหมกันค่ะตระกูลคนรุ่นเก่าที่เคยมีพันธสัญญาเรื่องการจับคู่มั่นหมาย ระหว่างหนุ่มจุฑาเทพและสาวเทวพรหมในภาคแรกจนเกิดไปเป็นปมอันใหญ่หลวงที่ส่งผลต่อชีวิตของพวกเธอและความสัมพันธ์กับเหล่าลูกชายของรุ่นพ่อจุฑาเทพในภาคนี้ จุดเด่นหนึ่งที่น่าพูดถึงจากห้าเรื่องราวชีวิตของห้าสาวเทวพรหมได้แก่ ลออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร และพรชีวัน คือภูมิหลังของแต่ละคนที่มุ่งเน้นไปที่ตัวตนความเป็นหญิง ความรู้สึกนึกคิด และมุมมองการใช้ชีวิตของพวกเขา ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ แม่ของพวกเธอล้วนเป็นส่วนหลักที่ส่งผลต่อการตัดสินใจต่างๆ ทั้งในแง่มุมที่ดี และแง่มุมที่คนดูทีมบ้านหน้าจออย่างเรามองแล้วเห็นใจ และเอาใจช่วยพวกเธอให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างราบรื่น เนื่องในเดือนวันแม่แห่งชาติ ทางเราจึงขอหยิบยกความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูกสาวแห่งบ้านเทวพรหมมาเล่าสู่กันฟัง ถึงความสำคัญของการเลี้ยงดูและปฏิบัติกับลูกที่แตกต่างกันไป มีส่วนทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตมาด้วยความแข็งแรงทางจิตใจไม่เท่ากัน และความกล้าที่จะเป็นตัวเองไม่เท่ากัน เพราะความอบอุ่นความเข้าอกเข้าใจพร้อมรับฟังลูกๆของครอบครัวนั้นจำเป็นจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ มาจากละครในชุดดวงใจเทวพรหมค่ะ ซึ่งลออจันทร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาดความรักจากครอบครัวและโลกบังคับให้เธอนั้นต้องเข้มแข็ง ขวัญฤทัยสาวห้าวที่แม่ไม่ยอมให้เป็นสาวจนต้องหันไปพิสูจน์ตัวเองในโลกของผู้ชาย ใจพิสุทธิ์กับครูสาวสุดอ่อนหวานที่ยึดมั่นในแม่ผู้ให้กำเนิด ทั้งยังเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ จนในบางครั้งก็ถูกเอาเปรียบ ดุจอัปสรผู้หญิงสาวแบกรับโลกทั้งใบ จากทางแม่ที่ป่วยที่เป็นโรคบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง และจมอยู่กับความแค้นในอดีต จนลูกเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า กับพรชีวันสาวอารมณ์ดีที่ลึกๆคิดว่าตัวเองนั้นด้อยกว่าคนอื่น เพราะแม่ปลูกฝังให้เจียมเนื้อเจียมตัวด้วยความเป็นห่วงที่มากเกินไป และตัวตนชีวิตยากๆของห้านางเอกแห่งดวงใจเทวพรหมเหล่าตัวละครที่มีแม่เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิต ทั้งในทางที่สุขและเศร้าค่ะ